ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາໃນຊຸດແປກໆ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພາພີ່ນ້ອງໄປຈັບເຜິ້ງນະພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍມາເດີ. ໃຊ້ຖ້ວຍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອຸປະກອນ ເຫຼົ້າດອງຢາພີ່ນ້ອງ. ຢ່າຕິງແຮງເດີ ຢ່າຕິງກ້ອງແຮງເດີ ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ຖ້ວຍໃສ່ເຜິ້ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາວຸດ
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເຜິ້ງມາຕຳຫົວເຮົາແລ້ວບັດນີ້. ອໍໂຕ ອໍ ແມ່ແຕກຜຶ່ນເລີຍ. ບົກຫົວກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ຍ ສາລາ.
โอ้ ยังอีกหลายบ่ <laughs> ยังอีกหลายอ่ะ อ๋อ ถ้วยหนึ่ง
โอ้ ไปบ่ย่านเนาะ โอ้ มนุษย์ต่างดาวเอาเผิ้ง
สุดยอดเลย
ต่างดาว ว้า มันตีแถวหัวน่ะ
ฮะ
แต่อย่าเผาถอดได้ ปัดๆ ออก ถอดก็ถอดบ่ได้ ยังให้หมู่ถอดได้นี่ จับมาน่ะนะ ไล่มันออกนะ
โอ้ น้ำผึ้งเขา มา แม่ มา หลายแท้
ได้มันออก แม่มันออกนะ เอาแม่มันออกไหม มีแต่ห้างๆ เลยจ้ะ
โอ้ มันห่างแน่เลย
โอ้ย
แต่
ฮะ
เกือบ
ได้แล้วเนาะ หมดก็ลด หมดก็ลด กินพี่น้อง กินเพิ่ม กินเพิ่ม
ไปแล้วบ่ไปประเทศไรเขาก็อยากเขาก็หัว
กินเบิ่ง น้ำเขา เผิ้งยังสดๆ เลย
มันอยู่ตลอด
มูดเฮ้ย
มูดมั้ง เอามันใหญ่กล้องมาขังนี่ อื้อหือ สดๆ เลย
หัวมันเอาไปนึ่งให้มันย่อย เป็นผึ้ง
นี่นี่แจ้ง เอากินกิน
เอาแม่นพร้อมบ่
นึ่งหมดนั่นแหละ หัวเป่ามันนะ มันก็ย่อย มันก็เป็นผึ้ง
สดพี่น้อง สด
ไล่สด
อันนี้แม่มัน
สด บ่กินแล้วข่อย
เครื่อง
สั่งคอแหบ มันกิน สดๆ กินน้อยหนึ่ง มื้อนะภายนอกเอาให้ ว่าวอันนั้น
กินเผิ้ง กินเผิ้ง กินน้ำเผิ้งบ่เนี่ย ไปไหนตัวนี้
กินเผิ้งแซ่บ
กินเผิ้งแซ่บบ่
จ้ำเลยแหละ
เรื่องอะไรกับใส่ตัวนี้ บักสองสาวตัวนี้ว่า
แม่ก็ยังวุ่นๆ แม่อ่อนหรือแม่แก่สู
แม่แก่แล้ว
เบิ่งแน่มันจุ่มอยู่นะ มันจุ่มอยู่นะ มันจุ่มน้ำมันนะ
รวดรวดน้ำเผิ้ง
อุ้ย เอาอีหยังมาคูบออก มันจุ่มอยู่นะ
แม่มันจริงเว้ย
แต่อันนั้นนะเฮ้ย
มาเฮ้ยมา
กินน้ำผึ้งกินผึ้ง
ลงแล้วขึ้นบ่ได้
ฮะ ลงเลยขึ้นบ่ได้
อันนั้นมันจุ่มอยู่นั่นน่ะมันจุ่ม
มาได้กินเผิ่งพี่
เพิ่ง
มัน
มันดูดหน่อยนะมัน ชิมดูโอ้สุดยอด
มันบ่มีแต่หวานหรอกมันห่างเอา
เอาแล้วสลัดแล้ว
เพิ่งเฮาเลยเนาะเฮาเลี้ยง
เลี้ยง
เอา
เพิ่งกันนั่นมากนะ ชิมดู
หน่วยได้ก็มากงามมัน
แสดงว่ามื้อนี้มัน
หนูมากเบิดบ้านเบิดเมืองนี่ล่ะบะ
มือนี้ไปเลยเนี่ย
มันสิได้เฮ็ดชะล่างแล้วบ่
เฮ้ยแต่หน่วยหนึ่งหน่วยสองหาหน่วยเก้า
สุดยอดเลย
ว่ะ
ตัวแม่มัน
มึงในแม่มันยังจุ่มอยู่นะร้านไม่เท่าเรา
หมูยัด เพิ่งนึกนี่ บักนี่ได้เบิ้งเขาเจ้าก่อนเจ้าหน้าผู้เฒ่ามามั่งสลานเนี่ยเขาเจ้าซิม
เอาใจละลายนี่แหละ
จังว่ามันสิหวานคำมันหวานพูดเลยเอา เติม
ใช่แล้วพ่อกินได้ครับว่า
ฮะ
เป็นทิศสองทิศกูสิกิน
โอ้ยมันบ่ทันดอกมันนี่คนมาสลาก็เฮ็ดอยู่แล้ว
มึงในแม่จุ่มจุ่ม ตัวข้าวนี่แหละขนำบ่แม่นบ่สมะแม่นอยู่
อันยังไง
อันนั้นมันมีตัวข้าวนั่น
บ่มีห่างหมดน่ะ
เอาละ
หัวมันน่ะเอาไว้เด้อหัวมัน หัวมันเอาไว้เด้อเฮาสิไปเลี้ยง
หัวยัง
หัวอันหมู่นี่แหละ
เอาไปเลี้ยงใส่
อ่านเฮาไปหนึ่งแล้วมันก็หยาดหยาดลงมันก็เป็นก้อน น้ำผึ้งหัวน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ออกแล้วนี่
น้ำผึ้งชา
คือแซ่บให้กินนะเนี่ยเบิ่งนะ
มันซิมบ้างครับ
แซ่บไปแซ่บ แม่เอ้ยจับแม่จับเดี๋ยวจับ
ตัวนี้ม่วมกับโอ้
มันห่างแล้ว
น้ำผึ้งเนี่ย มันเบิดน้ำแล้วนะ
นี่จะเอาฐานไปเลี้ยงเอาผึ้งซื่อ
มื้อนั้นก็บักวินเอามาให้ใหญ่กันมันบ่มีอันนั้นนะ
มั่งสลา เอาผึ้งออกไปสลา
เออที่มาที่มา
รถที่มันถอยออกว่ารถ
ยังสดๆเลยเนี่ยเป้าแม่มัน
น่ะจะลากเอาขวดลงมาไว้งานเฮาเด้อ
มันตอดจากแม่แล้ว
อันเฮานี่
ตอนจะแม่
เฮาได้
โอ้ของดีคุ้มค่าขนาดตัวนี้
มันบินเข้ามาในผมเลยหมุนหมุนเข้าไป
ฮะ มันบินเข้ามาในผมเลยเห็นอะไรก็
หมุนเข้าไป
มันมนเข้าไป มนเข้าไปแล้วมันถอยบ่บัดนี่ <laughs> มันนี่จับออกเลย โอ้
ตัวเดิมก็มาตอมเลยนี่
ตอมซื่อๆอ๋อ มีของดีบ่ มีของดีอยู่ เป็นได้แซ่บอยู่เพิ่นอะไร
หวานแห้งอ่ะ
หวานแห้งโพด หวานแห้งขนาดมอวะ ชิมเพิ่มเนาะ
เดินน้ำมะกอก
เมื่อมะกอกอ๋อตัวนั้นมะกอก
น้ำมะกอกมาแล้วเด้อ อยากให้ป้าเพิ่นต่อยใน
พี่น้องคลิปนี้สิขอจบบรรยากาศ <laughs> กินเพิ่งรอบเช้าเด้อพี่น้อง
เอามาเบิ่งสองเท่าปั่นกันเนี่ย
<laughs> ปั่นเพิ่งบ่ <laughs> ปั่นเพิ่งกันเลยพี่น้องอ่ะขอบอกขอบใจท่านที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องรอบเช้าอ่ะ สวัสดีปีใหม่